ทุกคนตอนนี้หิมะตกหนักมากนะคะ ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ อากาศหนาวสุดๆนะคะ น่าจะประมาณ สี่ องศานะคะ คือ ของจริงสวยมากทุกคน แต่ว่าถ่ายคลิปมาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้เห็น เอ่อ ความหิมะตกหนักนะคะ ให้เห็นนะคะ แต่ของจริงคือหิมะตกหนักมากนะคะทุกคน อันนี้เราอยู่บนที่พักนะคะ ที่พักนะคะ มาพักที่นี่สองคืนนะคะ ตั้งใจว่าจะขึ้นไปที่ยอดเขามัตเตอร์ฮอร์นนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังขึ้นไม่ได้นะคะ อุ้ยดูดิข้างล่างเริ่มขาวโพลนแล้วนะคะ ทุกคน สุดยอดมากเลยนะคะ สวิตเซอร์แลนด์แดนสวรรค์จริงๆนะคะ นี่เราอยู่ที่ Zermatt นะคะ Zermatt อืมนะคะ สวยมากทุกคนเก็บบรรยากาศมาฝากกันเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายใกล้ๆให้ดูนะ นี่นะคะ คือจริงๆเม็ดใหญ่มากอะแต่ว่าถ่ายออกมาอาจจะไม่ค่อยได้เห็นนะคะ ว่าตกหนักมาก อันนี้คือเม็ดใหญ่แล้วอะนี่นี่ดูพื้นพื้นเริ่มขาวแล้วนะ เริ่มเป็นสีขาวแล้ว สุดยอดมากค่ะทุกคนนะคะโหเริ่มตกหนักขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนั้นหลังคาบ้านก็กำลังเริ่มเป็นสีขาวแล้วนะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ หนาวมากๆนะคะ สวิตเซอร์แลนด์นะคะ สวิตเซอร์แลนด์แดนสวรรค์นะคะ